สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยจั๊บญวนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะก๋วยจั๊บญวนเนื้อตุ๋นใส่หมูกรอบด้วยค่ะ ใส่เลือด
วันนี้กินก๋วยจั้บญวนนะจ๊ะ
เส้นนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ
หมูกรอบ
ที่ร้านนะคะ
เนื้อ ตุ๋น
ที่ร้านเฝอเตี๋ยวเนื้อน่องระยองนะคะมาบตาพุดค่ะ
เลือด
นี่ค่ะ เส้นนุ่มมากเลย เนี่ยเรามาโซยกันเลย อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเนาะ แล้วแบบเป็นมือใหม่หัดทำคลิปด้วยนะคะ ก็เลยลงแบบ
สวัสดีค่ะ
นี้ไปเลย คือตัดต่อไม่เป็นเอาตรงๆ <laughs> กว่าจะได้กินยุกยิกยุกยิกนู่นนี่นั่น
ก๋วยจั๊บญวน
โอ้ย น้ำซุป แซ่บถึงใจ คือไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะคะ น้ำซุปของเราอร่อยอยู่แล้ว เลือดนุ่มนุ่มหอมหอม
ตัวใหญ่มาก หมูกรอบ
เส้นของเขาคือจะแบบนุ่มๆเนาะ เป็น เส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ คือร้านเราจะขายทั้งเฝอก๋วยจั๊บญวน
วันนี้ไม่กินผักครับขี้เกียจ
แล้วก็ข้าวอาหารตามสั่ง
ไม่อยาก อยู่ปลา
<laughs> ส้มตำอะไรพวกนี้นะคะ
ตอนนี้ไม่ค่อยอยากกินผักเพราะว่าใส่อันนี้มาเยอะแล้ว
ลูกน้องเปิดเพลงเสียงดังกลัวลูกค้าไม่ได้ยิน เดี๋ยวเอาหูฟังมาใส่เลย
ใส่ผักบุ้งกับถั่วงอกแล้วก็เติมแค่พริก คืออร่อยอ่ะ
คือน้ำซุปเขาเราจะแบบ
เส้นนุ่มมาก
มีสูตรโดยเฉพาะของทางร้านเราคือก็จะหอมๆ คือไม่ต้องเติมอะไรมากอะ่ะ เราเติมแค่พริกนะนี่คือเราเติมแค่พริก เติมแค่พริกเผาลงไปคือแบบแซ่บแล้วอะ่ะ ถ้าใครชอบจัดจ้านกว่านี้ก็คือสามารถเติมได้
หมูกรอบอร่อย ละลายในปากเลย
อันนี้เนื้อตุ๋นของเรานะ เราใช้เนื้ออย่างดีนะ ไม่ใช่แบบ
เนื้อตุ๋น
เศษเนื้อซุยลุยไซไล่นะ
เราจะ
กินไปเมาส์มอยไปหมูมา
เอาคลิปนี้ไปโพสต์โดยที่ไม่มีการตัดต่อใดๆจ้ะ
หมูมันไปเลย ใดๆคือเป็นคนที่ชอบกินเลือดหมูต้มนะคะเพราะว่าอันนี้คือเราต้มเองมันจะไม่เหม็นคาวแล้วมันจะนุ่มมาก
ใครอยู่ระยองแถวๆมาบตาพุดแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านเฝอเตี๋ยวเนื้อน่องค่ะ
เรามาใส่กับก๋วยจั๊บญวนนี่คือ
อาหารสไตล์ลาวๆสไตล์เวียดนาม
เลิศมากเลย
มีเฝอมีก๋วยจั้บญวนมีเนื้
ทุกอย่างที่ร้านคือเราทำเองนะคะไม่
อน่องเนื้อตุ๋นหมูกรอบไก่บ้านนะคะ
วัตถุดิบหรืออะไรทุกอย่างคือคัดสรรมาเองค่ะ
แล้วก็พวกส้มตำอาหารตามสั่งมีครบทุกอย่างครับ
ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นหมูกรอบ แล้วก็ไก่บ้านอะไรเงี้ยเลือกเองคัดเองทุกอย่าง
ทำขายเองกินเองอร่อย
แม้แต่กระเทียมเจียวหอมแดงเจียวพริกไทยป่นคือเราทำเองหมดเลยนะคะ
อร่อยจริง รับรองไม่เหมือนที่ไหนค่ะ
เนื้อตุ๋นของเราเราจะไม่ได้ตุ๋นเหมือนที่ร้านอื่นนะคะเราจะไม่ได้ใส่เครื่องเทศแบบ เยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็จะหอมในแบบในสูตรของเราอ่ะ
เส้นนุ่มมากเลย
มีแซ่บเล้งด้วยนะคะที่ร้านคือข้างหลังรูปมันจะมีแบบแซ่บเล้งแล้วก็ซุปกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้มเราเอามาใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินแบบคนรวยนะคะช่วงนี้หมูแพง LINE MAN foodpanda มีนะคะ
ใครอยู่ใกล้ๆมาบตาพุดระยองสามารถเข้ามาทานที่ร้านได้นะคะ หรือไม่สะดวกมาก็สั่ง LINE MAN หรือ foodpanda ได้เลยค่ะ
อร่อย อร่อยจริงๆ
นี่กำลังโซ้ยอร่อยเลย foodpanda ดังลูกค้าสั่งมาซะงั้น เดี๋ยวจะขอตัวขออนุญาตไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าสักครู่ค่ะ
เลือดก็นุ่มมาก เลือดหมู
ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ
นะจ๊ะ
ฝากร้านเฝอเตี๋ยวเนื้อน่องระยองมาบตาพุดด้วยนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ
ลูกค้าเอาอะไรพี่ขวัญ
ตามใจปากนะคะ by:nutty นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราไปทำเฝอให้ลูกค้าแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปละค่ะ